สวัสดีค่ะ ข่าวแก๊ง call center ที่เอาเทคโนโลยีมาสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วยการโทรหลอกเหยื่อให้โอนเงิน ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าเขาใช้เทคนิคกันอย่างไร จะได้ระมัดระวังป้องกันรู้เท่าทันคนร้ายพวกนี้ค่ะ คนร้ายเขาก็จะใช้โทรศัพท์ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย Voice over ไอ พี หรือว่า วี โอ ไอ พี เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้มักจะไม่โชว์เบอร์โทร แต่ว่าปัจจุบันพัฒนาขึ้น โทรเข้ามือถือเหยื่อโชว์เบอร์ในประเทศ เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีซอฟต์แวร์ที่สั่งได้เลยนะคะว่าจะให้โชว์ขึ้นมาเป็นเบอร์อะไร เริ่มต้นก็จะหลอกค่ะว่าโทรจากทางธนาคารทวงให้ชำระค่าบัตรเครดิต ถ้าเหยื่อบอกว่าไม่มีบัตรหรือไม่เคยใช้ ก็จะอ้างต่อไปว่ามีคนนำข้อมูลไปเปิดบัตรใหม่ ถ้าเหยื่อเชื่อก็จะขอทราบข้อมูลการเงินเพื่อตรวจสอบ แล้วก็จะมี ดี เอส ไอ ตัวปลอมโทรมาหลอกต่อค่ะว่าจะช่วยประสานกับธนาคารให้ แต่จะต้องไปดำเนินการที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ช่วงหลังเนี่ยคนร้ายเริ่มเปลี่ยนเป็นให้ถอนเงินสด แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารบ้างแล้วนะคะ เราไปฟังกันค่ะว่าคนร้ายเหล่านี้เขาจะพูดกันว่าอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างของคลิปการสนทนาระหว่างคนร้ายกับเหยื่อจริงๆค่ะ
เบื้องต้นนะครับว่าคุณอาจจะถูกกลุ่มคนมิจฉาชีพแอบอ้างทำการปลอมแปลงเอกสารของคุณนะครับ
ครับ
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีร้ายแรงและเร่งด่วนทางเราจะประกอบสำนวนเอกสารของคุณ ส่งให้ทางแบงก์ชาติตรวจสอบว่าข้อมูลของคุณจะถูกโจรกรรมด้านระบบธนาคารด้านไหนบ้างนะครับผม
อ้าวก็ผมไม่เคยไปทำแล้ว <laughs> แล้วผมจะไปเป็นอะไรอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ก็คืออาจจะถูกคนอื่นเอาบัตรประชาชนของคุณไปทำก็ได้ หรืออาจจะรั่วไหลจากทางธนาคารก็ได้นะครับผมถ้าทางเราตรวจสอบดูว่าไม่ใช่ของคุณจริง
ครับ
ทางเราจะออกหนังสือรับรองให้กับคุณคุณก็ไม่ต้องไปชดใช้หนี้สินนั้นนะ
ครับ ครับ
ครับ
คลิปจริงๆยาวกว่านี้มากนะคะ แต่ถ้าใครได้รับโทรศัพท์ลักษณะแบบนี้ สันนิษฐานกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะว่าอาจจะเป็นแก๊ง call center ตั้งสติกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าหากพลาดไปแล้วได้เงินคืนยากมากค่ะ
ค่อนข้างจะ
ยาก
ยาก ร้อยละเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เงินคืน เพราะว่าหลังจากโอนแล้วภายใน ห้า นาทีคนร้ายโอนเงินไปเลย ที่ถูกจับเนี่ยก็คือคนไทยที่รับจ้างเปิดบัญชีฝากเตือนนะครับว่าเวลาไปเปิดบัญชีแล้วเนี่ยไปขายบัญชีเขาเอาไปให้เขาใช้เนี่ยท่านมีความผิดด้วยนะครับ
อืม ผิดแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ผิดแน่ๆครับ
กปอสเขาก็ฝากให้ช่วยกันเตือนคนรอบข้างด้วยนะคะว่าทางธนาคารต่างๆไม่ใช้วิธีทวงหนี้ทางโทรศัพท์หรือว่าทางคอมพิวเตอร์กันแล้ว ถ้ามีโทรศัพท์มาหลอกก็อย่าบอกข้อมูลเรา วิธีที่ดีที่สุดให้กดโทรศัพท์ทิ้งไปเลย แล้วก็โทรกลับไปยังเบอร์ที่โชว์ขึ้นมา มักจะพบค่ะว่าไม่สามารถติดต่อได้นะคะ ในเมื่อมีคนนำเทคโนโลยีมาใช้ทำร้ายผู้อื่น เราเองก็ต้องช่วยกันระมัดระวัง แล้วก็ช่วยกันบอกต่อด้วยนะคะ รายละเอียดทั้งหมดที่ว่าไปไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สวัสดีค่ะ